มาใส่เบ็ดปลาไหลกันครับ ใส่ปลาไหลหน้าดินด้วยเหยื่อตับไก่ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน ช่วงนี้เห็นคลิปหลายๆช่องไปใส่เบ็ดปลาไหลครับ เห็นเพิ่นได้ก็มันนำ ก็เลยชวนพ่อไปซื้อเบ็ด เบ็ดที่เลือกใส่สิเป็นเบอร์ 16 ส่วนเชือกใส่เป็นเชือกไนลอนลังเก่าครับ แล้วก็นำเชือกมาตัดโดยธูป เพื่อบ่ให้ปลายเชือกมันมุ่ยครับ หลังจากเตรียมเบ็ดแล้ว เฮาก็สิได้ไปเตรียมเหยื่อต่อครับ ขั้นตอนที่ 1 ของการเตรียมเหยื่อ คือการแก้คาวนี่แหละครับ ที่เด็ดเลย บ่อยากไปฮอดใส่เบ็ดครับ ให้นำตับไก่มาซอยๆครับ ซอยเป็นตอนพอดี ให้ตอนตับที่เฮาซอยใหญ่กว่าเบ็ดประมาณหนึ่ง ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความคาว หมักไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงก่อนไปใส่ครับ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เอามือคนนี่แหละครับ มันค่อยนัว หมายใส่มื้อนี้สิเลือกเป็นสระฮ้างๆครับ สระเก่าๆ ที่บ่ได้สระบ่ได้สูบมาเป็น 10 ปีแล้วครับ ใส่แบบนี้บ่ต้องมีคันนะครับ ใช้วิธีการมัดใส่กับหญ้าริมสระเอาครับ ง่ายดีสะดวกดีครับ บ่ต้องไปหาคันยาก เคลียร์พื้นที่ใส่จักหน่อยครับ เตรียมเบ็ดเสียบเหยื่อ แล้วก็หยอดลงไป นี่คือครั้งแรกของพ่อผมครับ ที่เลือกใส่เหยื่อตับไก่เอามาใส่เบ็ดปลาไหล แต่ก่อนเพิ่นสิใส่หอยครับ ไปหยอดนำหน้าฮูเอา หลังจากใส่เบ็ดแล้วแล้ว เฮาก็มาถ่ายามในมื้อถัดไปครับ เช้าของมื้อต่อมาบรรยากาศดีคัก ฝนตกปรอยๆ ยามไปนำเก็บเบ็ดไปนำครับ ที่แน่ๆที่เห็นก็คือหล่อนทุกหลัง มีฮอยกินทุกหลัง บางหลังก็ดึงจนเชือกตึง แต่บ่มีโตครับ มันหลุด หรือว่าเฮาต้องยามยามมื้อคืนนำครับ สำหรับผู้ใดเคยใส่บอกผมแหน่ นี่ครับ มาโตแรกเลย ปานคัดไซส์มาครับ เบ็ดแบบนี้ โตนี้โตเดียวน่าสิได้ 2-3 ขีดอยู่ครับ เห็นแบบนี้ก็มีแฮงใจใส่ต่อครับ เดี๋ยวมื้อแลงเตรียมเหยื่อมาใส่ใหม่ ปลาไหลเป็นปลาที่แฮงหลายคักอีหลีครับ เบิ่งดึงเบ็ดโลดครับ เบ็ดที่เฮาใส่ไปมีฮอยกินทุกหลังครับ บางหลังก็ขาด บางหลังก็เชือกเป็นแบบนี้ครับ บางหลังก็เบ็ดหายไปเลย กดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวพาไปใส่อีก